สวัสดีจ้า ภาษาโปรตุเกสเรียกว่า Oi tudo bem Oi แปลว่าสวัสดี tudo bem แปลว่าสบายดีไหม ที่บราซิลเนี่ยเขาจะถามเลยว่าสบายดีไหมกับคนที่ไม่รู้จักก็เหอะ รู้สึกว่าจะไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะ <laughs> นานๆมาที แต่ก็ Yukontorn ก็มากับสาระทุกครั้ง วันนี้เรา list 10 คำที่ใช้จนติดปาก ติดปากใครติดปาก Yukontorn นี่แหละ เนื่องจากว่ามันจะมีคำบางคำที่สั้นแล้วก็ใช้ง่าย จนบางทีเนี่ยเรามองข้ามมันไป คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีคำติดปากของตัวเอง เช่นแอนเนี้ยมาอยู่แรก ๆ ก็จะมีคำติดปากที่แบบใช้จนชินจนบางทีอยากจะเลิกมันเลิกไม่ได้ โอเค เรามาเริ่มกับคำว่า tá bom Tá bom แปลว่าโอเค ถ้าสมมุติว่าคุณขึ้นเสียงสูง Tá bom Tá bom แปลว่าโอเคไหม แต่ถ้าสมมติคุณลงเสียงต่ำ Tá bom แปลว่าโอเค คำที่หนึ่งผ่านไปโคตรง่าย คำที่สอง isso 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 ใช้ได้สองแบบก็คือใช้ตอบว่า เอ้ย ใช่แบบนี้แหละ อันนี้แหละ isso isso หรือว่าจะใช้คำว่าอันนี้ อันนี้ที่แปลว่า เอ้ย อันนี้ดีอะต่อประโยค แต่ใช้คำว่า แปลว่าอันนี้ ก็คือใช้พูดธรรมดา แต่สมมติมีคนถามว่า เอ้ย คุณชื่อแอนเหรอ Isso ใช่ เออ คำที่สาม é é นอกจากเขาจะเป็นเหมือน verb to be ที่แปลว่าเป็นอยู่คือแล้ว เขายังใช้กับประโยคที่แปลว่า ใช่ อย่างเช่นมีคนมาถามอะไรสักอย่างแล้วก็บอกเออใช่ é แต่ถ้าสมมุติว่าคุณตอบไม่ใช่ มันก็จะเป็นคำว่า não é não é โอเคนะ ดังนั้นเนี่ยคำว่า é ใช้คำว่า ele é แบบ ele ela é อย่างเช่นเขาสวยอะไรเงี้ยก็เป็น ela é linda ก็คือมีคำว่า é ที่ว่าเป็นอยู่คือ ซึ่งแอนเนี่ยนะจะเปรียบเทียบภาษาโปรตุเกสกับภาษาอังกฤษ แอนจะไม่เปรียบเทียบโดยตรงกับภาษาไทย เพราะว่าเหมือนเราต้องจับคู่อะอย่างเช่นว่าแอนเนี่ยจะเรียนภาษาที่สองก็ต้องมี base ภาษาที่หนึ่งรออยู่ ดังนั้นเนี่ยเวลาแอนเรียนภาษาโปรตุเกสเนี่ยแอนจะ base กับภาษาอังกฤษ ซึ่งมันจะคล้ายๆกัน โดยส่วนใหญ่จะมีคำศัพท์คล้ายๆกันอยู่ คำที่สี่ certo certo อย่างเช่นว่าใครโอ้ยถูกต้อง ใช่อ่ะดีอ่ะ certo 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 แปลว่า ใช่ นิยมใช้กับคำว่า tá certo tá certo tá มาจากคำว่า está ซึ่งเขาจะตัดคำว่า esto está อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะตัดคำว่า es ออก เป็นคำแบบไม่เป็นทางการ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้เขียน ส่วนใหญ่จะใช้พูดอย่างเดียว tá certo อย่างเช่นว่า เอ้ย ถูก ถูกต้อง เก่ง ถูกต้อง คำตรงข้ามคือ não não tá certo não tá certo คือ não está certo ก็คือคำว่าไม่ถูกต้องอ่ะ ผิดหรือเปล่าเนี่ย คำที่ 5 คำนี้อยากจะเลิกเลิกไม่ได้ ถ้าใครดูวิดีโอของแอนเป็นภาษาโปรตุเกสก็จะรู้เลยว่าแอนติดคำว่า tipo tipo เป็นเหมือนคำแสลงของเซาเปาโลที่แปลว่าประมาณว่า คือมันจะมีคนไทยบางประเภทที่ติดคำว่า เอ้ย ประมาณว่า เออประมาณนี้แหละ เป็นเหมือนการยกตัวอย่างได้ด้วย อย่างเช่น por example ได้ด้วย คำที่ 6 อันนี้ยุคทรเรียนด้วยตัวเองและได้ยินแล้วก็จนชินเลยอะคำว่า mais ou menos mais แปลว่าบวก menos แปลว่าลบ เวลาใช้บวกหรือลบคำนี้แปลได้ว่า งั้นงั้น หรือประมาณ โดยประมาณ คือในภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะมีคำว่างั้นงั้นก็คือแปลว่า so so แต่ถ้าเป็นแบบโดยประมาณเนี่ยจะเป็น around around two or three แบบประมาณนี้แบบโดยประมาณ 2 หรือ 3 อะไรเงี้ยก็จะมีตัวเลขเข้ามา แต่ว่าในภาษาโปรตุเกสเนี่ยคำว่า mais ou menos เนี่ยใช้กับทั้งสองแบบเลยคือใช้กับคำว่างั้นงั้นเช่น เอ้ยสบายดีไหมเนี่ยอ๋องั้นงั้นน่ะ mais ou menos มีเพื่อนกี่คนเนี่ย ประมาณ 2-3 คนน่ะ เออ ก็จะใช้คำว่า mais ou menos คำนี้จะออกเสียงเชื่อมกันเลยไม่ออกเสียง mais or menos คือมันจะเชื่อมกันเป็น mais ou menos ที่7คำนี้จริงๆไม่ได้ชอบพูดเอง แต่ว่าได้ยินมาได้ยินจนชินแล้วก็บางครั้งก็ใช้บ้าง tanto faz tanto faz แปลว่า เอ้ยยังไงก็ได้ คือจริงๆแล้วยุครันเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ เอ้ย อะไรก็ได้ คือเป็นคนที่ชอบเลือก อย่างเช่นว่า เอ้ย จะเอาสีฟ้า จะเอาสีเขียว คืออยากจะมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง จะไม่ชอบพูดคำว่า เอ้ย อะไรก็ได้ ดังนั้นเนี่ย บางครั้งเราก็ใช้คำว่า tanto faz บอกเขาว่า เอ้ย ยังไงก็ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว tanto faz หรือมันจะเป็นอันนี้เป็นคำที่ 8 ซึ่งมีความหมายคล้ายๆกันคือ pode ser คือให้คนหนึ่งเลือกให้จะเป็นว่า tanto faz เอาอะไรก็ได้ แต่ถ้าสมมติเขาเลือกให้แล้ว สมมติเอาสีฟ้าไปแล้วกัน pode ser แบบได้สีฟ้าก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่สมมติว่าเขามีตัวเลือกให้เลือกเยอะ เราก็ตอบไปว่า tanto faz แบบอะไรก็ได้ แต่สมมติเขาเลือกมาให้หนึ่ง option แล้ว เราก็ตอบได้ว่า pode ser อันนี้ก็ได้ คำที่ 9 เนื่องจากว่าที่บราซิล เอ้ย เนื่องจากว่าที่เซาเปาโลเนี่ยเป็นเมืองที่แออัดมาก ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเจอคนเยอะ เยอะแบบเยอะจริงๆนะ แล้วคนเนี่ยเขาจะชอบทำสัญลักษณ์อย่างนี้ คือประมาณว่า lotado lotado แปลว่าคนเยอะแบบ crowded ดังนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะได้ยินคนหนึ่งก็พูดแบบบางทีเราบอกเอ้ยไม่กินหรอกร้านเนี้ยมัน แบบพูดแค่นี้ก็รู้แล้ว lotado lotado ประมาณนี้บอกคนเยอะ เอาไว้ใช้บ่น อีกหนึ่งคำที่เอาไว้ใช้บ่นเนื่องจากว่าคุณมาบราซิลเนี่ย ไม่มีใครไม่บ่นคำนี้ caro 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 แปลว่า แพงทำไมมันแพงขนาดนี้ของที่นี่แพงมาก inflation คือแบบว่าอัตราเงินเฟ้อคือเงินเฟ้อประมาณ 10%ต่อ 1 ปี คือ Ann มาอยู่ที่นี่ประมาณ 5-6 ปี คือเห็นได้ชัดเลยว่าของนี่ราคาขึ้นแบบ 10% 10% 10%มันจะแบบแล้ว 5 ปีมันจะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะ มันจะ 50%แล้วไง คือมันขึ้นไวมากจนกระทั่งแบบเราตกใจบางทีเราต้องบ่นบ้าง Caro caro โอเคนะ วันนี้คิดว่า 10 คำน่าจะเป็นประโยชน์ใช้ห้วนๆใช้ได้เลย ไม่ต้องต่อเติมประโยคอื่น มันเป็นประโยคที่ใช้ในบทสนทนา ซึ่งตอบสั้นๆแบบง่ายๆ คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ ถ้าจดแล้วมันจะจำได้ดีขึ้น วันนี้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ Tchau! Até mais! Se você gostou, não esquece de subscribe, tá bom? E dá uma curtir.